สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในคลิป random นี้นั่นเองนะ ที่เหมือนจะทำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสำรับใหม่ด้วยที่จะใช้นั่นเองค่ะ กับพลังงานหัวข้อในคลิปนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณนะนำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ค่ะ อ่า ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ แล้วคุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานเรื่องราวหน้าไพ่นี้นะ ก็ขอให้เก็บกลับไปแต่พลังงานที่ดีนะ ฟังเป็น guideline เป็นแนวทางเนาะ เป็นการอ่าน generalreading นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้แบบไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะ รับแต่ detail ที่คุณรู้สึกว่านี่คือพลังงานของคุณละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ วันนี้ก็เอ่อจะใช้เป็นสำรับสุขีแล้วก็สำรับใหม่นี้นั่นเองนะ กวนยินดี tarot นะคะ สำรับนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อไพ่พระโพธิสัตว์นะคะ อ่า เป็นของทีมเจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง พระแม่กวนอิมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบมารีวิว detail มากมายนะ แต่ก็จะให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้คือกล่องนะคะ กล่องเขาทำมาดีมากนะ ฝาเปิดก็จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นฝาแม่เหล็กปิดเปิดอย่างนี้นะคะ อืม นะ แล้วก็มีสแกนความหมายไพ่ด้วยนะคะ ทั้งแบบภาษาอังกฤษแล้วก็เวอร์ชันภาษาไทยเนาะ มีเชือกให้ดึงไพ่ออกมาง่ายๆด้วยนะสำหรับใช้งาน อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราเก็บกล่องไปก่อนเลยนะคะ น่าจะเป็นของเพจชื่อเพจว่า Moon Minimal นะคะ เจ้าของสำรับที่ผลิตเนี่ยน่าจะชื่อคุณแพรเนาะ ธีมก็จะคล้ายๆแบบ เอ่อ ออกจีนๆเลยนะคะ แล้วก็เขาเพิ่งเปิดขายไปแล้วก็หมดแล้วด้วยนะคะ ในช่วงวันตรุษจีนที่ผ่านมาเนาะนะคะ อืม จะเห็นว่าหลังไพ่ก็คือเหมือนกับเป็นซองคล้ายๆซองแดงซองอั่งเปาเลยนะคะ ในสำหรับนี้พิเศษนะ มีการ์ดพิเศษด้วยนะ Special Card นะคะ แต่น่าจะประมาณ ห้าหก ใบเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ เอ่อ จำนวนไม่แน่ใจนะคะ ต้องขออภัยนะ ไม่ได้นับนะคะ แต่เห็นรีวิวคร่าวๆอยู่ก่อนหน้านั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ ก็จะขอเปิดเป็นพลังงานของเพื่อนเราก่อนนะคะ ดูพลังงานของเพื่อนกันก่อนนะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะ กับพลังงานของคุณผู้ที่มารับชมในคลิปนี้นะคะ อ่า ใบแรกขึ้นมาเป็น Two of Swords นะ สองดาบนะคะ อืม คุณมีความคิดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ดูจะแบบ เอ่อ เป็นเรื่องสำคัญน่ะ ที่คุณแบบต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ อืม บางคนก็อาจจะเป็นในช่วงเวลาของการยังคิดไม่ออกก็ได้นะ ว่าจะเป็นคำตอบแบบไหนหรือจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ มันมีความลังเลนะ เรื่องบางอย่าง เอ่อ ราชาถือเหรียญขึ้นมา King of Pentacles รู้สึกว่าพลังงานของคนที่มารับชมเนี่ยอาจจะเป็นประมาณว่าคุณมีความคิดที่จะตัดสินใจวางแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณนะคะ อ่า บางคนอาจจะเป็นการรอใครบางคนก็ได้ให้คำตอบกับคุณน่ะในเรื่องของการเงินนะคะ อืม นะ King of Pentacles เนี่ยพูดถึงว่า ณ เวลาเนี้ยเพื่อนของเราค่อนข้างที่จะมีโฟกัสมากเลยนะ เออ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นอยู่ชีวิตของคุณน่ะ เกี่ยวกับการปลดล็อกอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นอีกก็ได้ด้วยนะ ที่คุณอา อาจจะแบบกำลังหาวิธีการอยู่ อ่า หรือบางคนอาจจะเจอแล้วประมาณหนึ่งว่าคือสิ่งใดนะคะ สิ่งที่ถัดมาตอนนี้มันก็เลยมันเป็นเรื่องของการแบบอาจจะวางแผนการลงมือทำ การสร้าง อย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ Four of Wands ขึ้นมา บางคนมีเป้าหมายอะ อยากจะได้บ้านไหม อ่า อยากจะได้อสังหาริมทรัพย์ อย่างงี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะรอการตกลงเรื่องตรงนี้ก็ได้นะ เออ เป็นการดีลเกี่ยวกับบ้าน หรือแบบอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายที่ดิน ซื้อขายบ้าน อย่างนี้ก็ได้เช่นกัน เออ Seven of Wands นะคะ อืม ช่วงเวลานี้หลายคนดูแบบทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะเจออุปสรรคบ้างแหละนะ ที่แบบทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่ติด ไม่ปะติดปะต่อ หรือมันไม่ราบรื่น หรือแบบทำ ๆ ไปอยู่เนี่ยก็อยู่มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคบางอย่างอะ ที่ทำให้คุณแบบต้องย้อนกลับไปแก้ไขหรือทำให้มันแบบ โฟลว์ หรือมันถูกต้องอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่คุณอาจจะข้ามขั้นตอนไม่ได้เนาะ เออ อ่ะ Seven of Swords นะคะ บางคนก็เป็นช่วงเวลาของการที่ทำบางสิ่งบางอย่างแบบไม่สามารถเปิดเผยกับใครได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่เปิดเผยกับใครได้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพูดไปอธิบายไปไปปรึกษาใครก็อาจจะไม่ ไม่เข้าใจในกระบวนการความคิดของคุณหรือความตั้งใจนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะทำหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยตัวของคุณเองคนเดียวเนาะ อืม บางคนนะคะมันเป็นในเชิงแบบที่คุณเจออุปสรรคบางอย่างในชีวิต บางคนเป็นอุปสรรคเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่มันต้องใช้ในเรื่องของ เอ่อ ความเชื่อใจจับมือกันไปต่อนะคะ ด้วยที่ว่าก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะเนาะ แต่ว่า จุดสำคัญเลยมันคือปัจจุบันนี้ที่มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างต้อง ต้องเหมือนกับ support กัน ต้องให้กำลังใจกันน่ะ อารมณ์นี้ก็เป็นได้นะคะ โดยก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบกังวลไง รู้สึกว่า อาจจะรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกไม่ชอบ ถ้ามีใครบางคนรอบตัวคุณเนี่ยมาถามถึงคุณ เกี่ยวกับคนนี้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ จนบางทีเนี่ยคุณแบบมีพฤติกรรมของการหลีกหนีผู้คนหลบหน้า เอ่อ ไม่อยากเจอ อย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบหลีกเลี่ยงการสนทนา การสนทนาอะไรเหล่านี้ได้นะ อืม จนแบบ ถ้ามันเป็นประมาณนี้นะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของการมาถามตัวเองอะ เออ ว่า คุณ เป็นเพราะคุณกลัวอะไรไปเองหรือเปล่านะคะ มันเลยส่งผลให้คุณแบบมี มีการหลบหน้าผู้คน หรือแบบหลีกเลี่ยงในการเจอคำถามเหล่านี้นะคะ เพราะคุณยังขาดความเชื่อมั่นอะไรลึก ๆ หรือเปล่า อย่างงี้ก็ได้นะ อืม นะคะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่านะ ขอดูกันต่อซิว่าพลังงานของเพื่อนเป็นอย่างไรอีกนะคะ โอเค ขึ้นมาเป็น Ace of Wands นะ มันรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งสำคัญเลยอะ ที่คุณรู้ว่ามันคืออันดับต้นๆน่ะ ที่คุณต้องโฟกัส มองว่าเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานที่มันจะสัมพันธ์กันนะ เกี่ยวกับด้านการเงินชีวิตของคุณ หรือแบบสิ่งที่มันเป็น priority หรือเป็นเป้าหมายหลักชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองเช่นกันนี้นะ อืม อย่างที่บอกนะ มันหลายเรื่องราวมาก พลังงานที่ขึ้นมาเห็นเลยจากความคิดของคุณ เรื่องชีวิตคุณเอง เรื่องของความสัมพันธ์ก็มีอะ เออ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นได้ว่าคุณกำลังตัดสินใจเลือกที่จะโฟกัสอะไรที่มันสำคัญมากที่สุดกับตัวชีวิตของคุณเองก่อนนะคะ อืม แล้วมันเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเนี่ยออกจากในเรื่องของความสับสน ออกจากในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่เชื่อมั่นนะคะ อืม มายก็เลยมองว่าตอนนี้คุณเริ่มที่จะกลับมามีจุดโฟกัสที่แน่วแน่มากๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ Ace of Wands เนาะ โอ้ The High Priestess ขึ้นมานะคะ อืม แล้วหลายคนเนี่ยรู้เลยว่าเหมือนกับคุณต้อง คุณต้องต่อสู้ กับอารมณ์ของคุณเองนะคะ ใน ในเชิงแบบความรู้สึกแบบไม่มั่นใจ ไม่แน่นอนนะ ทั้งที่บางเรื่องบางอย่างตรงเนี้ย คุณได้ คุณได้เลือกแล้ว คุณได้ตัดสินใจหรือคุณเชื่อมั่นไปก่อนหน้านั้นแล้วอะว่า คุณจะทำได้นะ หรือความฝันเนี้ยของคุณมันจะเป็นไปได้นะ เออ แต่กลับกลายเป็นว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับ ถูกอะไรบางอย่างแทรกเข้ามาให้คุณแบบลดทอนความเชื่อมั่นตรงนี้ไปอะ เออ นะคะ หรือเกิดอารมณ์แปรปรวนบางอย่างอย่างงี้ก็ได้นะ เนี่ยคุณเหมือนกับได้ เอ่อ ลุกขึ้นมาตระหนักเห็นตรงนี้ แล้วก็กลับมาสมดุลใหม่ในพลังงานของคุณนะคะ หลายๆคนพลังงาน The High Priestess เนี่ยพูดถึงสัญชาตญาณด้วย เป็น Sense Intuition ของคุณ ที่มันเหมือนกับมีความหยั่งรู้มากขึ้น มีความลึกมากขึ้นนะคะ อ่า หลายคนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณก็อาจจะเป็นการปฏิบัติในบางอย่างเพื่อเป็นการแบบเสริมสร้างพลังงานของคุณ แล้วก็ Intuition ของคุณนะคะ อ่า ในการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ The Hangman ออกมา ขอดูภาพนิดนึงนะคะ หมอไม้ก็ยังไม่ได้เห็นภาพไพ่ทั้งหมดเนาะ The Hangman เนี่ย อ่า บ่งบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณทำงานกับตัวเองหนักมาก นอกเหนือจาก เอ่อ สิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกนะ ที่คุณแบบต้องทำงานกับตัวเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวของคุณ การใช้ เอ่อ ความคิดไอเดีย การวางแผนต่างๆนี้นะคะ มันมีในเรื่องของการทำงานภายในด้วยตรงเนี้ย ด้วยไพ่ The Hangman เนาะ เออ ไปในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ อืม การที่คุณเหมือนกับได้เรียนรู้ได้ตื่นรู้อะไรมากขึ้นน่ะ กับชีวิตของคุณณตอนนี้ ที่มันเป็นส่วนผสมมาจากประสบการณ์ในอดีตชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นผลมาจากอะไรบางอย่างที่คุณกำลังเผชิญณตอนนี้ช่วงชีวิตนี้ของคุณน่ะ คุณรู้ว่ามันคือสิ่งที่คุณแบบ จะต้องก้าวข้ามให้ได้นะคะ อืม แล้วมันก็ดูจะเป็นอะไรที่ส่งผลน่ะ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มากให้กับชีวิตของคุณนะคะ หรือเรียกได้ว่า ก็คือเป็นการที่คุณกำลังจะนำพาตัวเองไปสู่เจอหนทางเกิดการปาฏิหาริย์นี้ในชีวิตคุณขึ้นน่ะนะคะ แล้วมันก็ดูเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้ ไปพูดไปปรึกษาใครได้ง่ายๆสิ่งนี้นะ มันเลยแบบส่งผลนะให้คุณแบบค่อนข้างที่จะทำงานกับตัวเองเยอะมากในเวลานี้หรือในตั้งแต่ในที่ผ่านมาด้วยนะคะ อืม โอ้ ไพ่ Justice เนาะ อ่า ไพ่ Justice นี้นะคะก็ มายเนี่ยรู้สึกว่าคุณ คุณเชื่อในกฎจักรวาลมาก ๆ คุณเชื่อแบบประมาณว่า เอ่อ เชื่อสิ่งไหนอะ หรือมีความคิดอารมณ์สอดคล้องไปในเชิงแบบไหนอะ มันก็จะไปสู่สิ่งนั้นน่ะนะคะ เออ นี่คือกฎหลักพื้น ๆ เลยอะที่คุณเชื่อว่า เออ มันจริง อา มันอาจจะเกิดจากการที่คุณเห็นผลลัพธ์มาบางส่วนในชีวิตของคุณแล้วก่อนหน้า จากความเชื่อมั่นของคุณตรงนี้มานะคะ หรือมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเห็นผลลัพธ์บางคนในชีวิตของคุณมาก็ได้นะ ที่เขาแบบก็มีพลังงานที่ดี มีพลังงานเชิงบวกตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย อืม แล้วคุณเหมือนกับมีสิ่งเนี้ยแหละที่มันเหมือนกับเป็นจุดที่แข็งแรง อ่า เป็นจุดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคุณน่ะ เวลาที่คุณแบบอาจจะสับสนไปบ้างนะคะ กับอะไรที่คุณเผชิญอยู่กับชีวิตของคุณ ณ ตอนนี้เนาะ อา The Fool นะคะ อืม The Fool ใบนี้ก็พูดถึงว่าคุณกำลัง คุณกำลังนำพาตัวคุณเองเนี่ยแหละให้เปลี่ยนแปลง ออกจากการวน loop อะไรอะที่มัน ที่คุณรู้ว่ามันไม่ดีอะต่อจิตวิญญาณ ต่อพลังงานชีวิตของคุณนี้นะคะ ตัวตนของเรานี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ อืม หมอมายเห็นว่าแบบเหมือนกับว่าความมีเสน่ห์ของคุณเนี้ย มันก็มีความรู้สึกแบบลึกลับด้วย Mystery นะคะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ เอ่อ ซับซ้อนนะคะ หรือว่าดูคุณมีเลศนัย อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะ แต่มันเป็นในเรื่องของ เอ่อ แรงดึงดูดเสน่ห์นะคะ อืม อาจจะเป็นบุคลิก หรือเป็นเกี่ยวกับสไตล์การแต่งตัวของคุณอย่างงี้ก็ได้นะ ที่มันดูแบบ charming มันดูแบบมีอะไรนะคะ อ่า แล้วก็ มายมองว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ คือมีความเป็น เป็นมิตรสูงมากนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่จะเหมือนกับว่าเข้าหาคนอยู่ตลอดๆอะนะ คุณก็มีแบบความเป็นโลกส่วนตัวสูงในเวลาเดียวกันด้วย อ่า มันอาจจะเป็นประมาณว่า เวลาคุณพบปะเจอกับใครเนี่ยก็มีแวะทักทายเองบ้างนะคะ เอ่อ แบบว่ามีทักทายหาก่อน ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นคนช่างเมาท์ช่างพูด หรือแบบพูดอะไรนู่นนี่นั่น หรือพูดเรื่องคนอื่นน่ะ มันจะน้อยมากนะคะ อืม นะ แล้วก็ เอ่อ มายมองว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบยืนหยัดมากเลยนะคะ ในเรื่องของความ การมีคุณธรรมอะ เออ อันนี้มันออกจะพูดยากนิดหนึ่งนะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะ แต่ว่าแน่นอนว่าหากเป็นสถานการณ์ไหนเนี่ยที่มันเหมือนกับว่า คุณจะต้องแสดงออกอะในการแบบความมีคุณธรรมอะ เออ มันไม่ใช่ในเชิงแบบการตัดสินถูกผิดหรือความถูกต้องอะ แต่มันเป็นในเชิงที่แบบว่า อืม มันเป็นการแสดงออกถึง เอ่อ มุมมอง ความเห็นอกเห็นใจอะ อืม หรือแบบการมี เขาเรียกว่าอะไร คะ เหมือนกับว่าเมตตาธรรมอะนะคะ ในลักษณะนั้นเนาะ คุณจะ กล้าที่จะแสดงจุดนี้ออกมาทุกครั้งอะ ในแบบที่ไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งคิดเยอะคิดมากนะว่าใครจะมองคุณแบบยังไง จะมองคุณโลกสวยเกินไปไหม หรือแบบจะมองว่า เอ่อ คุณ คุณแบบว่าทำเป็นคนดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณ คุณแสดงออกมา มันมาจากความจริงใจล้วนๆ เป็นธรรมชาติของคุณเลย ในความเป็นคุณธรรมนี้ของคุณนะคะ ทีนี้ลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ที่หมอมายเห็นนะ คุณเนี่ยน่าจะเกิดอยู่ในธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ อ่า เอ่อ มีลัคนาราศีตุลโดดเด่นด้วยนะคะ จากธาตุลมนะ แล้วก็ มี มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อืม เด่นเป็นธาตุลมกับธาตุดินเนาะ แต่ว่าก็สามารถเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ ที่นำพาให้คุณเนี่ยมาเจอในคลิปนี้นะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันข้างหน้า ปาฏิหาริย์ของคุณนี้ ไพ่จะบอกอะไรมาดูกันค่ะ โอ้ ใบแรกขึ้นออกมาเป็น เก้า ถ้วยเลยอะ Nine of Cups นะคะ ไพ่ เก้า ถ้วยเนี่ยดีมากเลยนะ อืม เอ่อ Proud นะคะ Confidence Happy คุณจะมีความสุขนะ อย่างแรกเลย ปาฏิหาริย์ของคุณน่ะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะมีความสุขกับชีวิตของคุณเองอย่างมาก แล้วมันรู้สึกว่าความสุขนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ เพื่อนๆของเราเนี่ยจะ จะมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นแล้วนะ ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วก็มัน มันกับจะมีความสอดคล้องด้วยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นตามความฝันหรือเป้าหมายของคุณนี้ที่จะเกิดขึ้นมานะคะ อืม แล้วก็หลาย ๆ คนอีกไม่นานด้วยเนี่ย ความสุขเนี้ยมันเกิดจากการที่คุณสามารถออกจากการวน loop อะไรตรงนี้ได้อะ ที่แบบทำให้คุณสับสนกับตัวเอง ทำให้คุณแบบ เหมือนกับว่ายังขาดความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างก่อนหน้านั้น ไม่ว่าควา เอ่อ ขอโทษค่ะ ไม่ว่าการขาดความเชื่อมั่นเนี้ย มันจะมาจากสถานการณ์เหตุการณ์อะไรอย่างใดก็แล้วแต่ แต่คุณจะสามารถชนะก้าวข้ามออกมาได้ในที่สุด แล้วคุณจะมีความสุขมาก ๆ นะคะ Five of Swords นะ Victory โอ้ ไพ่ใบนี้ ห้า ดาบนะคะ ใน ใน ในสำรับกวนอิมนี้เนี่ย มันมีความหมายเป็น เป็นไพ่ Victory ด้วยนะ ถ้าเป็น ห้า ดาบในสำรับอื่นเนี่ย มันจะพูดถึงแบบ เอ่อ การขัดแย้งโต้แย้งเนาะ หรือเป็นในเรื่องของ เอ่อ อีโกนะคะ นะ แต่ว่าโอเค ในนิยาม เอ่อ คีย์เวิร์ดจำกัดความเนี้ยก็มีเช่นกันนะ Conflict เนี่ย เอ่อ Loss นะคะ อืม แต่มายเนี่ยรู้สึกว่า ไพ่ใบนี้จะสื่อถึงว่าปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเข้ามาหรือเกิดขึ้นนะคะ มันคืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะ กลับไปตั้งหลักใหม่ก่อนนะ แล้วมันถึงจะได้ชัยชนะมาในภายหลังอะ เออ แต่มันเป็นสิ่งที่ มัน มันจะได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หรือมันเป็นของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ เอ่อ รู้สึกว่าหรือมันไม่ได้ หรือมันไม่ใช่ อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายมันจะมีอะไรบางอย่างที่ผลักคุณน่ะ ต้องกลับมาตั้งหลักอะไรใหม่ก่อน หรือเนี่ยมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงก่อน อืม นะคะ อาจจะ ถ้าพูดเปรียบเทียบง่ายๆนะ เหมือนกับต้องถอยทัพก่อน อย่างงี้นะคะ แต่สุดท้ายอะพอออก ไปออกศึกใหม่ในรบครั้งหน้า คุณกลับได้ชัยชนะสนามนี้ในที่สุด เออ มันเป็นอารมณ์นี้นะ อืม คือต้องเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันเนาะ เออ เพราะฉะนั้นนะ มายมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของคุณแหละ อืม แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลา unfinished เออ มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้รับชัยชนะหรือเกิด victory ขึ้นในที่ผ่านมาหรือตอนนี้ของคุณนั่นเองนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในวันข้างหน้านะ กับปาฏิหาริย์นี้ เอามาดูกันต่อนะคะ โอ้ Six of Cups นะ เนี่ยสำหรับไพ่ Six of Cups ที่ขึ้นมาเนี่ย มันรู้สึกว่ามัน มันเชื่อมโยงกันมากกับไพ่ห้าดาบ มันพูดถึงสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมา หรือมันเป็นอดีตสืบเนื่องมาจนถึงตอนนี้กับคุณนะคะ เอ่อ โมมายกตัวอย่างนะ มันอาจจะเป็นในเชิงว่า คุณปรารถนาเรื่องอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นน่ะ อืม นะคะ แล้วมันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณแบบเหมือนกับจะยอมแพ้ หรือคุณคิดว่า เอ๊ะ มีการสับสนเกิดขึ้นว่าสรุปเนี่ยฉันมาถูกทางหรือเปล่า หรือมันใช่ไม่ใช่นะกับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมาตัดสินหรือเกิดบทสรุปได้อะไรในตอนเนี้ยนะคะ แต่เหมือนกับจุดที่ทำให้คุณได้เห็นน่ะ กับความย้อนแย้งกับการตั้งคำถามนี้ก็คือว่า ได้มองเห็นอะไรเบื้องลึกมากขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณที่มันเป็นเพราะคุณส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าว่า เอ๊ะ คุณขาดพลังงานอะไรบางอย่างไปไหม เออ ขาดความเชื่อมั่นหรือพลังงานคุณเนี่ย มันขาดสมดุลอะไรไปไหม มันถึงส่งผลให้สิ่งนี้มันไม่ ยังไม่เกิดขึ้นในที่ผ่านมานะคะ หรือถ้าพูดเป็นในเชิงรูปธรรมนะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงว่าคุณได้กลับไปทบทวนน่ะ เออ ว่ามันอาจจะมี เอ่อ กระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบางอย่างไหมที่คุณมองข้ามไป หรือแบบมันยังไม่ถูกทางแค่นั้นน่ะ ที่มันเป็นปัจจัยร่วมส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้เกิดความสมหวังนี้ขึ้น หรือความสำเร็จนี้ขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ จากตอนแรกที่คุณแบบจะถอยแบบทับแบบยอมแพ้ วางดาบไปเลยอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่อะ มันคือการถอยชั่วคราวเพื่อ อืม เหมือนกับว่าคุณได้ไปตั้งต้นอะไรใหม่นะคะ แล้วก็เป็นการแบบหยุดพักตั้งต้นอะไรที่มันแบบเป็นการ เป็นการ renew ของแท้อะ เออ รู้สึกแบบนี้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น หรือมันนำพาให้คุณเนี่ยมาเจอในคลิปนี้นะคะ มันรู้สึกว่าไพ่เนี่ยอยากจะ confirm กับเรื่องของเรานะ ว่าสิ่งที่คุณเดินหน้ามาในชีวิตในที่ผ่านมาเนี้ย คุณมาถูกทางอยู่แล้ว คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางที่ใช่งานของคุณ หรือบางคนถามถึงเรื่องความสัมพันธ์อะไรนานานี้นะคะ อืม เพียงแต่ว่ามันก็มี มีจังหวะ timing ของมันอยู่ แล้วก็มันหมายถึงว่า อย่างใครเนี่ยที่มีอุปสรรคปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ มันไม่ได้บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ของคุณหรือจะไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เลย แต่อุปสรรคหรือความขัดแย้งหรืออะไรที่ยังไม่ลงตัวในตอนเนี้ย มันขึ้นมาเพื่อเป็นการหาจุดทางออกที่แท้จริงต่างหากที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ หรือมัน มันได้รับการแก้ไขที่ตรงจุดอะ เออ ต้องบอกแบบนี้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย Six of Cups เนี่ยมันก็อาจจะพูดได้นะถึงการแบบ Restart อะไรบางอย่างใหม่ที่มันดีกว่าเดิม ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์กับเรื่องของเรานี้นะคะ ว้าว King of Cups นะคะ อืม Kindness นะ Emotion Sympathy นะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณเนี่ย มายบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรมากมายจนเกินไปนะ พ็อยนต์หลักเนี่ยมันคือการที่คุณทำงานกับตัวเองอย่างเต็มที่แล้วมีความสุข เดี๋ยวอะไรอย่างอื่นน่ะ มันจะค่อยๆถูกส่งเสริมหรือลงตัวได้ง่ายมากขึ้นเอง จากพลังงานของคุณน่ะ ที่มัน โฟลว์ ก่อนนะคะ แล้วไพ่ราชาถ้วยเนี่ยพูดถึงการที่คุณถูก support ช่วยเหลือนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ อืม ว้าว อันนี้ไพ่ชัยชนะของแท้เลยนะ ไพ่ Victory ออกมา Eight of Swords นะคะ มายต้องบอกเลยนะว่า เหมือนกับว่าสิ่งอะไรที่มันเคยขัดขวางทางคุณหรือเป็นปัญหามากำลังจะจบสิ้นนะคะ อืม สิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกแบบตึงเครียดหรือแบบว่า เอ่อ ยังมองเห็นทางไม่ค่อยชัด เดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้นมาให้คุณ แล้วก็ เอ่อ คุณจะเบามากขึ้นมากๆนะคะ แล้วมันไม่ใช่บังเอิญอะ เพราะว่าคุณเลือกก่อน คุณเลือกที่จะแบบมาตั้งต้นอะไรใหม่ มากกว่าที่จะท้อแท้หรือแบบ เอ่อ จมอยู่กับพลังงานด้านลบไปเรื่อยๆนะคะ อืม คุณสามารถดึงตัวเองกลับมาได้ทุกครั้งอะ แล้วครั้งเนี้ยมันเหมือนกับเป็นของจริงเลยอะ ที่แบบว่าคุณจะนำพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ชัยชนะนั้นในที่สุดได้ สิ่งที่คุณรอคอย ปาฏิหาริย์นี้เป็นของคุณนะคะ สุดยอดมากเลยนะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่แบบตามพลังงานรูปหน้าไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปิดท้ายด้วยไพ่สุขีกันนะว่าจะบอกอะไรกับคุณนะคะอืม เป็นที่รู้จักนะคะ หลายๆคนเนี่ย ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับสื่อ Social Media อา การทำอะไรออกสื่อสาธารณะ หรือแบบทำคอนเทนต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จัก คุณจะมีชื่อเสียงได้ในที่สุด คุณจะแบบประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ จากความมุ่งมั่น แล้วก็การที่คุณใส่พลังงาน ใส่ความรัก ใส่ความตั้งใจลงไป กับการที่คุณเห็นค่าในสิ่งนี้นะคะ ความฝันนะ โอ้โฮ อันนี้บอกเลยนะว่าเหมือนกับว่าความใฝ่ฝันคุณเนี่ยจะกลายเป็นจริงนะ อืม เอ่อ เข้าคอนเซปต์เลยอะ ฝันให้ไกลไปให้ถึง ไม่เกินจริงนะคะ ประโยคนี้นะ พลังงานปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ รอคอยนะ เออ อันนี้ก็สื่อชัดมากว่า แน่นอนมันจะต้องเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะรอคอยแบบ เป็นการรอคอยด้วยพลังงานที่รู้สึกขาด คุณยังไม่ได้เติมเต็มตัวเองอย่างแท้จริง อย่างเงี้ยค่ะ นะ แต่หลังจากเนี้ยคุณเริ่มที่จะว่าได้ปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ เริ่มที่จะทำความเข้าใจในการแบบ คำว่า passion น่ะ การอดทนรอคอยที่ถูกทางอะค่ะ การรอคอยด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรนะคะ แล้วก็มันเป็นของคุณแน่นอน เนี่ยนะคะ มันก็จะมานะคะ อธิษฐานนะ สุดยอดเลยอะ สิ่งที่คุณเคยแบบไปขอพรหรือตั้งจิตอธิษฐานมา สิ่งนั้นนะคุณจะได้รับนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพร้อม support แล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะ จากการที่เนี่ยแหละคุณมีความชัดเจนกับพลังงานของคุณในด้าน positive ขึ้นน่ะ มันจะเป็นการแบบจูนคลื่นนะคะ ตรงกับพลังงานเบื้องบนนะ ให้สามารถเปิดรับในการช่วยนำทางคุณได้นั่นเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ อันนี้ขึ้นโดดเด่นมากเลยนะ หลายคนแบบคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะในทางที่ใช่ของคุณ ในการที่คุณเจอทางที่ใช่ ในการที่คุณได้ทำสิ่งนี้แล้ว มันตอบโจทย์ทั้งความสุข ความชอบ แล้วก็เป็นในเรื่องของอิสรภาพทางชีวิตของคุณในด้านต่างๆนะคะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะ ให้กับเพื่อนๆของเราทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ